สวัสดีครับวันนี้พามา ชมหกหกสี่ศูนย์นะครับพอดีลูกค้าบอกขาย อันนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับประมาณสองกิโล นะครับอำเภอกันทรลักษ์ครับ ก็มี สวนทุเรียนมีสวนยาง ครับข้างๆรอบทาง หกสี่ศูนย์คันนี้ลูกค้าออกจากร้านไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ พอดีลูกค้าจำเป็นต้องขายเพราะว่าจะไปซื้อรถเล็กมาใช้ครับ งานไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็จะไปซื้อรถเกี่ยวข้าวโพดด้วยครับ รถไถใหญ่ก็ไม่จำเป็นใช้แล้วครับตอนนี้ รถสภาพดีอยู่นะครับใช้งานได้เลยรถพร้อมใช้ ระบบ พร้อมใช้งานเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยว จะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปชม สภาพสวยครับ ออกจากร้านเราไปเราการันตีครับรถ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับระบบ อยู่ตัวใช้งานปกติครับรถใช้งานตลอดนะครับ ไม่ใช่รถจอด เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ลูกค้า งานหมดแล้วครับไม่ค่อยมีงานแล้วครับรถใหญ่ จะไปซื้อรถเล็กมาใช้งานแทน ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับตอนนี้ก็เจอรถแล้วครับลูกค้าที่ พี่เขาออกมาจากร้านนะครับ ครับพี่เจ้าของรถครับ รถยังสภาพดีๆอยู่เลยครับ คันหน้าแน่นนะครับไม่มีหลวมครับ แห้งดีครับคันหน้า ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ รถยังไม่ได้ ล้างนะครับ ระบบหางไฮดรอลิกดีหมดเลยครับ อันนี้ยางหน้าก็สึกตามสภาพนะครับตั้งแต่ออกมาสามปีสี่ปีแล้วครับ ยางหลังก็ดีอยู่ครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางหลังยังดอกหนาๆอยู่ครับ เกียร์แน่นครับเกียร์ท้ายไม่มีหอนครับ อันนี้ก็ผ่านสี่ครับตั้งแต่ออกมาก็คู่รถมาครับผ่านสี่ ที่ออกมาจากร้าน เป็นไคงหลีครับ ภาพสวยครับ ไฮดรอลิกดีครับ เราหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ รถสภาพออกมาก็ไม่ได้ทำอะไรครับรถใช้งานปกติ พี่เขาจะออก จำเป็นต้อง ปล่อยไปซื้อรถเกี่ยวคูโบต้าครับซื้อรถมาเกี่ยวข้าวโพดครับ รถงานน้อยแล้วครับก็ไม่ได้ใช้ คานหน้าดีๆครับสวย แห้งครับ ใบด้านหน้าก็ไม่ไม่ทะลุนะครับเพราะทาง อ่า ออกจากเรามาก็เป็นของใหม่ใส่ให้ครับ ยังไม่สึกครับมีแต่ปากใบมีด ก็ตามสภาพครับ คานล่างก็สวยครับ ล้อไม่มีซึมนะครับ เดี๋ยวถามพี่เจ้าของรถนะครับ อันนี้ก็ จะไป ออกรถเกี่ยวข้าวโพดนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ออกมาก็คือ รถใช้งาน
ใช้ใช้งานน้อย
ใช้งานน้อยใช้งานปกติ รถก็ดีๆอยู่เมื่อกี้ก็ลองวิ่งอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ครับ พี่เขาจำเป็นต้อง ต้องปล่อยนะครับเพราะว่าจะไปซื้อรถเกี่ยวข้าวโพดงานรถใหญ่มันน้อยครับ
แต่บ้านเป็นงานรถมันงานรถเล็กเยอะ
อ่า อ่าชาวบ้านงานรถเล็กเยอะนะครับพี่เขาบอก
เพราะงานรถใหญ่นี่มันคือมัน
ก็ พอเห็นพี่เขาบอกว่าจะปล่อย
พื้นที่มันไม่ไม่ให้อำนวย
อ่าสถานที่มันต้องเหมาะกับรถเล็กครับมันได้ทุกประเภท ค่าจ้างก็พอพอกับรถเล็ก <laughs> แต่จำเป็นต้องปล่อยครับมันใช้งานไม่ไม่ได้เต็มที่เหมือนแต่ก่อนครับ สภาพก็ยังสวยๆอยู่ครับ เครื่องเกียร์คันหน้าก็โอเคครับ เดี๋ยวจะลองระบบให้ดูครับ
โอ้แม่นนั่น